บัดนี้มาฟังนิทานเรื่องบ่มีสัจจะในหมู่โจร โจรบ่มีสัจจะ โจร250ดอกบ่ถึง500โจรปืนแก๊ป ฮู้ว่าเฮียนใดมีเงินมีทองนะครับ ไปปล้นแล้ว มื้อนั้นก็เตรียมปล้นเฮียนหนึ่งอยู่ท่งนา ไปฮอดบ่ทันค่ำก็จอบอยู่ข้างทางแล้ว เฮ้ย ให้มันค่ำก่อนเฮาจั่งปล้น ว่าซั่น โดนเติบ โจรพวกหนึ่งก็มาอีกบาดนี้ หูดีคัก ดังดีคักโจร นี่ละ เฮียนนี่ละเฮา ว่าซั่น ตามหัวค่ำพอดี ว่าซั่น พวกนั้นเห็นกะ โอ้ พวกนี้สิปล้นตัวนี่ ซั่น จอบฟังอยู่ พอตะฮู้ว่าพวกนี้สิปล้นคือกันกะ โอ้ ดีแล้วเฮา ว่าซั่น บ่ต้องปล้น ว่าซั่น ถ้าปล้นโจรนี่ละ ว่าซั่น ปล้นพวกมันนี่ละ ได้การเลยบาดเดียว ว่าซั่น ปล้นสองชั้นเลยบาดเดียว ว่าซั่น พอตะพวกนั้นแล่นเข้าไปปล้นบาดนี้ เร็วๆ เฮาปล้น ว่าซั่น พวกที่ถ่าอยู่กะ หึ ว่าซั่น มันปล้นแล้วเฮาไปดักมันอยู่พุ้น ว่าซั่น ทางมันสิไปพุ้น เฮาไปลัดอยู่พุ้นเลย ว่าซั่น พวกนี้ก็ไปเท่าแล้วบาดนี้ ไปลัดโจรพวกนั้น โจรสิลัดปล้นโจร ว่าซั่นตั๊ว เร็วๆ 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 ว่าซั่น พวกนี้ปล้นแล้วก็ เอ้ย ยิงปืนขึ้นฟ้า เบ้ย รวดเร็วทันใจ ฉับไวทันเหตุการณ์ เร็วๆ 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 ว่าซั่น คนสิมาก่อน ว่าซั่น โอ้ย จนมืดบาดนี้ พวกนี้ก็มาลัดทาง มึงมาบาดนี้ ว่าซั่น เสร็จเฮาละบาดนี้ ว่าซั่น พอแต่พวกนั้นย่างมาบาดนี้ ดักเลยแล้ว ยิงเปี้ยงโลด โอ้ ว่าซั่น เร็วหลบ ว่าซั่น คนยิงปืนใส่เฮาแล้ว ว่าซั่น โอ้ มันหลบเว้ย ว่าซั่น อ้า ว่าซั่น พวกนี้ก็ อ้า ตายทั้งสองฝ่ายบาดนี้ ยิงกันบักโดน จนว่าเจ็บเบิด เฮ้ย เอามาเว้ากันซะ ว่าซั่น สบาย ว่าซั่น ลูกน้องเฮาก็ตายหมดแล้ว ว่าซั่น บาดนี้หัวหน้าโจรก็ยอมเว้ากันแล้ว เจรจาสันติ จั่งใดก็โจรนำกันแล้ว ว่าเดียว ว่าซั่น เดินทางนำกันแล้ว ว่าซั่น เอาเงินมาแบ่งกันเฮา ว่าซั่น ตกลงกัน จับมือกัน เอาเงินมาแบ่งกัน พากันออกเดินทาง มานั่งอยู่กอไผ่อีกกอหนึ่งแน่บาดนี้ นั่งไปนั่งมาบัดหิวข้าวเท่านั้นแน่บาดนี้ โอ้ย ไปหาข้าวมากินในหน้าหมอ ว่าซั่น เฮาจั่งมาแบ่งเงินกัน เดี๋ยวจั่งเบิ่งก็ได้ดอก เงินอยู่นี่แหละ คือหนึ่งพุ้น ไป ว่าซั่น วาด เบิ่งแนวยังพุ้น เดี๋ยวเฮาไปหาแนวอยู่แนวกินมาสู่กินก่อน ว่าซั่น ไป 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 เฮาสิถือเงินไว้นี่ ว่าซั่น โจรนั่นก็ไปแล้วบาดนี้ ไปหาลักแนวกิน โอ้ บ่มีคนพอดี มีฮอดต้มไก่บาดนี้ โอ้ มันก็ได้การปานหยัง ซอกไปซอกมาไปเห็นยาพิษ เลยเอายาพิษสิไปให้หมู่กินมันต่อไป โจรผู้นี้ก็ท่าหมู่คือกัน มา เงินนี่มันต้องของกูผู้เดียววะ กูต้องดักฆ่ามันว่าซั่น พอต่อมาก็ค้อนนำแล้ว ตายคอลอ บัดมานั่งกินข้าวผู้เดียวบาดนี้ กินบ่ทันได้พอห้าคำแล้ว เออ คือเป็นจั่งซี้บาดนี้ เออ ท่าน เจ็บท้องเด้อบาดนี้ ท่าน ยาพิษบ่ เออ ตายแล้วกูบาดนี้ ท่าน ยาพิษ ท่าน เออ ท่าน บ่ไหวแล้ว ท่าน เจ็บท้องอย่างแฮงเลยแล้วบาดนี้ โอ้ย ท่าน ตายแล้ว ในที่สุด ตักแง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 ก ตายซ้ำ จบจ้อย